สิ่งที่คุณต้องทำถ้าการขับถ่ายของคุณพัง การขับถ่ายสำคัญมากๆนะคะต่อร่างกายเพราะว่าลำไส้เนี่ยเป็นสมองที่สองของร่างกายเรา มีเขาเรียกว่า vagus nerve นะคะที่เป็นเส้นประสาทที่ส่งตรงมายังลำไส้เลยจากสมอง คู่ที่สิบซึ่งมีผลต่อพาราซิมพาเทติก ซึ่งช่วยทำให้ร่างกายพักและฟื้นฟูผ่อนคลายจากความเครียดเช่นการลดอัตราการเต้นของหัวใจช่วยย่อยอาหารและช่วยการนอนหลับให้ดีขึ้น vagus nerve ยังเป็นตัวส่งผลให้สมองกับลำไส้สื่อสารกันการส่งสัญญาณนี้มีมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังควบคุมการบีบตัวของลำไส้ หากระบบประสาทเส้นนี้ทำงานผิดปกติการขับถ่ายจะแปรปรวน อาจจะทำให้คุณท้องผูกท้องเสียหรือปวดท้องง่ายๆยังเกี่ยวข้องกับอารมณ์และภาวะซึมเศร้า การกระตุ้น vagus nerve ให้เหมาะสมยังช่วยส่งผลถึงสมองจะหลั่งสารความสุขเช่นเซโรโทนิน และถ้าวันนี้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะหรือสนใจให้อู๊ดดูแลลำไส้คุณพิมพ์สนใจสุขภาพดีคือหน้าที่